แสดงโดย FBA รายการที่ทำรูปมิส เอา กอล์ฟ เอา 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 เออไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอา พี่น้องเอาอยู่ก็ดีก็เลื่อนเอาไป โอ้โหมาแล้วโอ้โหเอาเป็นไรบ้างไหม โอ้ยนอนแบบโอ้ยมันกดสไลด์หน่อยไอ้ เป็นไรบ้างไหมโอ้ยกูแรงลงมาเลยเอาดูดูต้องกันเสีย เอ้ยอย่าเบิ้ง โอ้ยรู้เว้ยเอามึงทำไม เอ้ยเอา เฮ้ย อะไร เออไป กลัวด้วยอ่ะเอากลัวฝากความกลัวไว้ เอาไข่กู รอกูด้วย เอาไป เอาไป เอางี้เอากูไม่รู้ด้วย เอามาเอา ทิ้งเพื่อนดูเพื่อนมึงสิดูเพื่อนมึงก่อน อ่ะ แม่งไปทั้งกระเป๋าเลย ลูกกอล์ฟไปเจอวันนี้เหรอ มันจะดีไหมอ่ะอุ๊ฟ โอ้ชิต เอ๊ไปแล้ว เออ เอออ่ะ ก็เท่าไหร่ใจเธอ เอ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้ไอ้โอ้โอ้ my god เสือกที่แม่งจะไปแม่งไปตัวเองไปเลย เออเอา เฮ้ยดูรถสิดูรถมา นี่เด่นรถแค่เอฟ ไม่อย่าทำด้วย ไปแล้วโอ้ยเหี้ย ไปไหน เอาเด็กขับรถนี้เอา ขับวนทำไม อ่ะ กูเอา อ้าวแล้วก๊อฟเอื้อชนกับ นี่คือคลิปเฟลเกี่ยวกับรถกอล์ฟนะครับ ให้สู้กับรถซัปเปอร์เพราะว่าใส่ซัปเปอร์ไม่ได้เอา ไปแล้วไปแล้วเอา ขี่ได้ดีไหม อ้าวเหี้ย กินน้ำไปแล้ว ไปแล้ว เฮียเฮียโอ้ sliding man ไปแล้ว ขอบคุณนะครับกับรายการ FVA ให้เรามาก็ดินอ้าว